ถ้าคุณคิดจะเป็นใหญ่ คุณก็จะได้เป็นใหญ่ ถ้าคุณคิดอยากเป็นอะไร คุณก็จะได้เป็นสิ่งนั้น สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับตองก้าชาแนลเช่นเคยกับเรื่องราวสาระดีๆ วันนี้นำปรัชญาดีๆมานำเสนอทุกท่านเช่นเคย ถ้าคุณคิดจะเป็นใหญ่ คุณก็จะได้เป็นใหญ่ ถ้าคุณคิดอยากเป็นอะไร คุณก็จะได้เป็นสิ่งนั้น นั่นเอง สำหรับปรัชญาเรื่องนี้ก็คือ หลายคนอาจจะวกวนอยู่กับความสำเร็จ แต่ไม่ตั้งเป้าหมายในการดำเนินชีวิต ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ คุณอยากที่จะเป็นใหญ่ แต่คุณไม่ตั้งเป้าหมายเลย มีแต่ความอยากตั้งไว้ ก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคุณทั้งประสบความสำเร็จ ทั้งอยากประสบความสำเร็จ ทั้งตั้งเป้าหมาย ทั้งดำเนินชีวิตไปสู่เป้าหมายนั้นนะครับ หาหนทางไปสู่เป้าหมายที่ดี โดยการมุ่งมานะ การเดินด้วยตัวเอง การทำด้วยตัวเอง คุณก็ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคุณคิดอ่อนแอ ไม่ทำอะไรเลยนะ ไม่ทำอะไรเลย ไม่กระตือรือร้น แต่ว่าตั้งเป้าหมายอยู่ที่ประสบความสำเร็จ คุณก็ไม่อาจที่จะถึงเป้าหมายนั้นได้ ดังนั้นปรัชญาข้อนี้ที่ท่านกงเบ้งได้เขียนไว้ดีมากนะครับ สามารถใช้ได้ทุกกาลเวลาเลยนะครับว่าถ้าคุณคิดจะเป็นใหญ่ คุณก็จะได้เป็นใหญ่ ถ้าคุณคิดอยากเป็นอะไร คุณก็จะได้เป็นสิ่งนั้น สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ